นิทานเรื่องกระต่ายกับความกลัว กาลครั้งหนึ่งในป่าเขียวขจี มีเจ้ากระต่ายตัวน้อยสีขาวที่ชอบวิ่งเล่นท่ามกลางทุ่งหญ้าและดอกไม้ วันหนึ่งขณะที่มันกำลังกระโดดไปมาด้วยความสุข จู่ๆมันก็เห็นเงาดำขนาดใหญ่ทอดยาวอยู่บนพื้น นั่นตัวอะไรน่ะ กระต่ายคิดในใจ ดวงตากลมโตของมันเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว มันไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว หัวใจเต้นแรง เงานั้นดูเหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังซุ่มซ่อนอยู่ กระต่ายตัวน้อยไม่รอช้า มันกระโดดหนีอย่างรวดเร็ว ผ่านพุ่มไม้และลำธารเล็กๆ น้ำกระเซ็นขึ้นเป็นระลอก ลมพัดแรงทำให้ใบไม้ปลิวว่อน ท้องฟ้าดูเหมือนจะมืดลงเล็กน้อย ด้วยเมฆที่ลอยผ่าน มันรู้สึกหวาดกลัวสุดขีด หลังจากวิ่งจนเหนื่อย กระต่ายก็แอบซ่อนตัวหลังก้อนหินใหญ่ กระต่ายหายใจหอบ และมันค่อยๆโผล่หัวขึ้นมาดูอีกครั้ง แต่เมื่อมันเพ่งมองดูอีกที ก็พบว่าเงาดำที่น่ากลัว แท้จริงแล้วเป็นเพียงกิ่งไม้ที่ลู่ไปมาตามสายลมเท่านั้น กระต่ายตัวน้อยถอนหายใจ ที่แท้มันก็แค่กิ่งไม้เอง มันเริ่มสงสัยว่าตัวเองอาจจะกลัวจนเกินไป จึงตัดสินใจเดินกลับไปที่จุดเดิม คราวนี้มันไม่หนีอีกต่อไป มันค่อยๆยื่นเท้าไปแตะกิ่งไม้นั้น และเมื่อเงาเปลี่ยนรูปร่างไปตามมุมของแสงแดด กระต่ายก็เข้าใจทุกอย่าง มันหัวเราะให้กับตัวเอง เรานี่ช่างขี้กลัวเสียจริง จากนั้นกระต่ายก็กระโดดโลดเต้นด้วยความสุข มันวิ่งผ่านทุ่งหญ้าอีกครั้ง ผีเสื้อบินรอบตัวมัน พระอาทิตย์ส่องแสงอบอุ่น กระต่ายได้เรียนรู้ว่าบางครั้งความกลัวของเราก็เป็นเพียงเงาที่เกิดจากจินตนาการของเรานั่นเอง